แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลาย ไอ ไอไอไอ เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักทีกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลย ชอบเธออย่างที่เธอก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะมาเป็นแฟนได้อยู่ ไอจะวิทอยู่ก็ใจมันรักแต่คุณจะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ ฉันไม่ได้
ทรงไม่อยู่อะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลยอะ ทำไมมันเมา
ตอนนี้อยู่กับใครคะ หล่อมาก ดูสิ อุ๊ย ได้เหรอ
มาแล้ว
แม่ไม่ต้องเขินวันนี้แม่รับบทน้องอะไรคะ
อิงฟ้าเขิน เสียงกันก่อนแม่แอฟ
โอ้วันนี้เป็นเป็นนักสู้
แม่คะ นักสู้แรงๆเข้าไว้ถือว่าถูก
วันนี้พวกเรานะคะ อิงลอดมาเยือนในรายการนี้เลยสามแซ่บนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะก็วันนี้ได้เจอแบบทั้งแม่แอฟแม่ชมนะคะ แล้วก็พี่หนุ่มเป็นไง
ดี ดีมาก
แล้วก็บทสัมภาษณ์ก็เชื่อว่าทุกคนไม่เคยได้แบบ ได้ได้รู้มาก่อนด้วยเนาะ
มาคำถามก็คือเซอร์ไพรส์
ใช่นะคะ ก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะ รายการจะ on วันที่สิบแปด
กันยายนนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ